สวัสดีครับ ผมมโนครับ มิติเพรสครับสำนักข่าวมิติเพรสนะครับ ก็ อัปเดตครับอัปเดตมีเรื่องมาเล่าเพื่อนฟังนะ เมื่อวานผมได้นำเสนอข่าว วิทยาลัยนะครับ วิทยาลัย เทคโนโลยี่ ชื่นชมไทยเยอรมันครับที่แก่งคอยสระบุรีนะที่ผม นำเสนอข่าวว่าเด็กจบม สาม นี่มีข่าวดีว่าจะ ท่านอาจารย์ มโนเนี่ยจะให้เรียนฟรีเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีนู่นนี่นั่นนะครับ อัปเดตครับอัปเดตอ่าวันนี้ผมก็ได้คุยกับอ่าท่านอาจารย์ ประหยัดนะนะอาจารย์ประหยัดนะครับ อืม ผู้ช่วยของอ่าท่านมนูญครับที่เทคโนโลยี ชื่นชมไทยเยอรมันครับอาอาจารย์ประหยัดท่านก็ขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงนะเพราะว่า ข่าวที่ว่าเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีเนี่ยมันตั้งแต่สมัยโควิดฮะสมัยโควิดตอนนั้นนะ ก็มีโครงการนี้ขึ้นมานะฮะตอนนี้พอมันหมดโควิดแล้วปุ๊บ เศรษฐกิจมันก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยจะดีนะมันก็แย่ทุกคนนะทาง ทาง วิทยาลัยก็ก็บอกตรงอ่ะก็ก็ฝืดๆเหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้ ใช้ทุนทรัพย์เยอะนะฮะเราไม่มีเงินบริจาคไงเราเป็นโรงโรงเรียนเอกชนนะ โรงเรียนเอกชนต้องช่วยเหลือตัวเองประมาณนั้นนะ ก็เลยมีข่าวอัปเดตนะฮะ จาก วิทยาลัย ชื่นชม ไทยเยอรมันนะครับที่แก่งคอยสระบุรีนะอัปเดตอาจารย์ประหยัดท่านก็บอกว่า อย่ากังวลเลยนะเรื่องเรียนฟรีไม่เรียนฟรี อ่าขอให้เราตั้งใจอยากเรียนนะฮะ คุณ มีเงินแค่ สามพัน บาท คุณก็จะได้รับสิทธิ์นั้นเลยสิทธิ์เรียน เรียนที่ วิทยาลัย เทคโนโลยี่ ชื่นชมไทยเยอรมัน สามพัน บาทนะ เรียนปวชนะ สามพัน บาทนี่ก็ผ่อนจ่ายได้ผ่อนจ่ายได้ สามปีอ่ะ <laughs> ปีละพันเงี้ยเออปีละพันเนี่ยเอาง่ายว่าคุณมีเงิน หนึ่งพัน บาท คุณเข้ามาเลยเข้ามาเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันนะคุณก็จะได้เรียนเป็นนักศึกษาของ เทคโนโลยี ชื่นชมไทยเยอรมันโดยชอบธรรมแปดสาขาที่ผมเรียนเพื่อนๆนะมีช่างไฟฟ้าช่างยงอิเล็กทรอนิกส์อาหารโภชนาการโรงแรมบัญชีนะครับ นะครับการตลาดนะครับคอมพิวเตอร์แปดสาขาแล้วก็ เอาง่ายว่า มีคุณภาพครับวิทยาลัย เทคโนโลยี่ ชื่นชมไทยเยอรมันมีคุณภาพบุคลากรเกรด เอ บวกครับนะครับก็ บอกน้องๆนะฮะ อย่ากังวลไปเลยนะฮะเราเบี้ยน้อยหอยน้อยเราไม่มีเงินหมื่นเงินแสนจะไปเข้าโรงเรียนดังๆใหญ่ๆที่เสียเงินแลกเข้าโอ้โหผมว่าเป็นหมื่นนะไม่ต่ำเต็มต่ำสุดก็หมื่นนะผมว่านะอันนี้มีเงินแค่พันเดียว กำเงินไปแต่พันเดียว เข้าไปหาอาจารย์ หนูอยากเรียนค่ะผมอยากเรียนครับพันเดียวจบนะครับ ได้เรียนคือจริงๆมันปีละ ไอ้สามพันน่ะจริงๆอ่ะสามพันน่ะถ้ามีเงินก็ก็น่าจะช่วยโรงเรียนนะโรงเรียนเขามีค่าใช้จ่ายไหมล่ะสามพันก็ไม่แพงนะผมว่านะ อืมแต่ว่านี่ก็ผ่อนจ่ายไง อืมปีละพันเงี้ยก็เรียนไปแล้วก็ส่วนหอเหอนี่ก็ อยู่หงอยู่หอนี่ก็ไม่ต้องกังวลครับ เราก็จ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟเนี่ย อืม มันก็ไม่กี่ตังค์หรอกก็ออกออกกันหลายๆคนใช่ไหมอยู่ห้องเดียวกันก็ออกกันน่ะคนละเท่าไหร่ก็ออกกันไปนะฮะ อาหารการกินเราก็ทำกินกันเองง่ายๆนะฮะก็อาจจะ ซื้อหม้อหุงข้าวมาอืมกระทะไฟฟ้ามาทอดไข่ต้มมาม่ากินกันนะผม สมัยก่อนผมเด็กหอผมเด็กหอ <laughs> ผมก็อย่างเงี้ยมีหม้อหุงข้าวเล็กๆมีกระทะไฟฟ้าเออ ก็เนี่ยทำกินกันนู่นนี่นั่นเนี่ยทอดของทอดไข่กินปลากระป๋องเนี่ย อาหารง่ายๆนะครับก็อยู่ง่ายกินง่ายขอให้เรามีที่เรียนนะฮะมีที่ศึกษาแล้วเราเรียนจบมาก็เป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะฮะก็ผมก็ให้กำลังใจน้องๆครับ นะถึงจะไม่ได้เรียนฟรีก็เหอะแต่เราก็ยังมีความรับผิดชอบตัวเองนะฮะพอน้องๆเข้ามาปีหนึ่งปุ๊บเนี่ย พอ ปีสองเนี่ย อาจารย์ท่านก็จะแนะแนวละให้หางานพิเศษทำ จะมีไปฝึกงานนู่นนั่นก็ได้ตังค์นะเอออาจจะไปทำงานเซเว่นเซเว่นงานพระตรงมาได้ตังค์นะครับได้ตังค์เดือนเป็นหมื่นนะอยู่ได้สบายฮะหาหาด้วยตัวเองมีความภูมิใจฮะเหมือนส่งเสียตัวเองเรียนเนี่ยแต่ว่า มันก็ไม่แพงไงที่นี่ไม่แพงไงผมก็เลยอ่า กราบขอบคุณท่านอาจารย์มนูญนะครับอาจารย์ประหยัดแล้วก็คณาจารย์ผู้บริหารวิทยาลัย เทคโนโลยี่ ชื่นชมไทยเยอรมันครับที่แก่งคอยสระบุรีครับ ที่ เป็นห่วงเป็นใยอนาคตของชาตินะฮะผมก็ ด้วยความ เคารพครับแล้วก็ ขอบอกน้องๆนะครับ ถ้าเรามีโอกาสอย่าทิ้งครับการศึกษาให้เรียนนะให้เรียนนะ หาเงินมาพันเดียวหาน่าจะหาได้นะพันหนึ่งนะยืมใครมาก็ได้ก่อน <laughs> จะได้เรียนหนังสือนะเพราะว่า เศรษฐกิจอย่างนี้โรงเรียนเขาก็แบกรับภาระเยอะนะฮะ จะมาให้เหมือนสมัยโควิดเนี่ย เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรีน้ำไฟฟรีนี่ก็ไม่ไหวฮะแย่ไม่ไหวฮะแย่ ไม่ต้องมองใครหรอกมองตัวเราแล้วกันมองตัวเราตัวคุณตัวผมเนี่ย นะครับ แย่ไหมตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากนะฮะต้องต้อง ต้องประหยัดนะพอเพียงนะครับอดออมแล้วก็ ใช้สอยอย่างประหยัดอย่าฟุ่มเฟือยนะฮะแล้วก็ ดูแลตัวเองสุขภาพห้ามเจ็บห้ามป่วยนะครับ ก็มีอะไรดีๆก็เก็บมาฝากครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ชอบถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะฮะนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์แล้วก็ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำแล้วก็สระผมครับ อย่าลืมเบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรอ่าของ อาอาจารย์ ประหยัดนะ วิทยาลัย เทคโนโลยี่ ชื่นชมไทยเยอรมันครับ เบอร์โทรของอาจารย์ประหยัดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับนะครับ แล้วก็อาจารย์ท่านอาจารย์มนูญชื่นชมนะครับเจ้าของวิทยาลัย เทคโนโลยี่ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หก หก เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง สี่ หก หก สี่ ครับ ก็กราบเรียนมาด้วยความเคารพครับเด็กคืออนาคตของชาติครับ จบม สาม ก็หาที่เรียนก็อย่าลืมนะครับ วิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันครับแก่งคอยสระบุรีครับอย่าลืมโทรไปกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับมโนครับมิติเพรสครับสำนักข่าวมิติเพรสสวัสดีครับ